สวัสดีครับ พบกับ Mr.คิมหันต์ วันนี้พาเลาะดูการเลาะไปเรื่อยๆ รถก็ติดติดพี่น้อง ตอนนี้อยู่เขตห้วยขวาง ถนนรัชดาภิเษก เลาะไป ผู้โดยสารก็บ่มีดอก ก็เลาะไปซั่นละ แนมหา ไปหาผู้โดยสาร หาผู้โดยสาร เลาะไป เลาะไป กำลังเคลื่อนตัวได้แหน่จักหน่อย รถก็ได้ หน้าแอดมินก็เป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง หาผู้โดยสารบ่ได้ ก็สิเศร้าๆ แหน่จักหน่อย หน้าตาเศร้าๆ